วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเหยื่อที่ผมมีตอนนี้ อันนี้ผมซื้อต่อเพื่อน ที่จริงมันอยู่ครบนั่นแหละ แต่แค่มันขาด แล้วก็ผมก็เลยตัดหัวไปเลย แล้วมันก็เหลือครึ่งเดียว ต่อไป ตัว เอ้ย ตัวนี้นี่หว่า นี่ตัวนี้ครับ
ได้แล้ว
กระดี่ เอ้ย ไม่ใช่กระดี่ดิ ปลั๊กดำลึกขาวหัวแดง และตัวนี้ที่ผมได้ฟรีจากเพื่อนครับ เป็นตัวที่โดนกัดเยอะสุด และตัวนี้ยังไม่ได้ลองครับ ได้มาใหม่ วันนี้เลย
เห็นไหม กูบอกแค่ตก
ดูนะครับ นี่ กล่องเก็บเหยื่อผมก็แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะซื้อเหยื่อมาอีก ไม่รู้กี่ตัว ตอนนี้ขอจัดก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ พิว